ลากเป้ามากินเสย คู่นี้ตัดนรกนะครับผม ถ้าใครแพ้ตกนะครับผม ถ้าใครชนะ เข้าต่อนะครับผม ระหว่างทีมราษีนะครับผมเจอกับทีมขนมหวาน ทีมราษีมีผู้เล่นคือน้อง จุ้ยนะครับ เป็นมือขึ้นน้องหนึ่งเป็นมือตี ทีมขนมหวานพี่โจ้ขนมหวานเป็นมือขึ้น ป๋าทอนเป็นมือตีนะครับผม รอบนี้ตัดนรกนะครับผม ปังโอ้ยอ้าว ตีโดนอยู่นะครับ ไปช็อตลูกของตัวเอง แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมหนึ่งแต้ม แต่โซนก็ยังเปิดทางซะเหลือเกินครับ เป็นว่า <laughs> ทีมขนมหวานก็จะส่งพี่โจ้ขึ้นมาคุมโซน เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม แน่นอนแต่ว่า ทีมราศีก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมขนมหวานนะครับผม ก็จะส่งป๋าทอนขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง โอ้ย ไม่โดนนะครับผม ไม่ตีแล้วนะครับผม ขึ้นมาก็ยังไม่เปลี่ยน ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก โอ้ย ยางแตกนะครับผม ตอนนี้ทีมราศีได้หนึ่งแต้มนะครับผมในสนาม ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สอง โอ้ <laughs>
โอ้ขอสองกับ รู้เลยเนี่ย
ราศีจะทำยังไง ไม่ตีนะครับผม โอ้ย เอาแต้มเดียวไหม <laughs> เออ <laughs> มันอันตราย <laughs> ตี อัน คู่นี้บ่มีให้ต่อแต้มแม่นบ่นี่ ปลาทอดในแต้มอ้วนเอื้อนไอ เป็นสองเนาะ
ตัวให้เพิ่นซะ
ทีมราศีได้แต้มต่อนะครับเป็น2-0
ปกติมันเจ้ากันนั่นแหละแต่บ่ต่อให้เพิ่น
อ๋อครับผม ทีมราศีได้แต้มนะครับผม
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ให้
ก็จะส่งน้อง
8ทีมสุดท้ายนะคะ มาทำการจับฉลากด้วยตัวเองนะคะ
ช่วยขึ้นไปคุมโซนก่อน
อาเขียว
คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆนะครับผมห่างกันประมาณ1แขน
นนสองหนองยโสพลชาย 1 สายเลือด นมพลเปตอง5พ่อใหญ่2นะคะ ให้มาทำการจับฉลากด้วยตัวเองนะคะ รอบ8ทีมนี้ใช้เกณฑ์13คะแนนนะคะน็อกเอาท์เลยนะคะ
ทีมขนมหวานก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม ทีมราศีก็ไม่รีรอส่งน้องหนึ่งขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ผิดไปนะครับผม ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูกนะครับผม ปังติด ตีโดนติดด้วยนะครับผมรับไป2แต้มในสนาม แต่โซนก็ยังเปิดห่างอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีความกดดันอะไร ให้กับทีมขนมหวานเลยนะครับผม ก็จะส่งพี่โจขึ้นไป สู้อีกหนึ่งลูก ถ้าขึ้นเปลี่ยนละมีความกดดันฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนนะครับผม รับไป1แต้มในสนาม ทีมราศีก็จะทำการตี เพื่อรับ2ติดเพื่อรับ3ตีโดนนะครับผมติดด้วยรับไป3แต้มในสนาม ทีมขนมหวานก็จะส่งพี่โจ้ขึ้นไป สู้อีกหนึ่งลูกก็เปลี่ยนนะครับผมก็ยังมีเถียงอยู่ตลอดนะครับผม ไม่มีใครยอมใครนะครับผม ทีมราศีก็ขึ้นไปสู้อีกหนึ่งลูก
ทำการจับฉลาก
เฮ้ยก็ถือว่า
สนามที่ 1เป็นการพบระหว่างสายเลือดพบกับชอุบล5นะคะ
พิงดีนะครับผม
สนามที่2โมดิฟาย1พบหนองยโสสนามที่3อาเขียวให้รอก่อนนะคะสนามที่4โมดิฟาย4พบพ่อใหญ่2นะคะ รอบนี้ 8รอบ
เนื้อ
ตัดเข้า4ใช้คะแนน13คะแนนนะคะน็อกเอาท์13คะแนนค่ะ
อ้าว ได้เท่าไหร่ เฮ้ย ทีมขนมหวานได้เท่าไหร่ พี่โจ้ได้เท่าไหร่ โอเคทีมขนมหวานรับไป4แต้มนะครับผม สกอร์เป็น4-2นะครับ ทีมขนมหวานได้แต้มนะครับผม ก็จะส่งพี่โจ้ขึ้นมาคุมโซนก่อนหนึ่งลูก สวยงามพระรามเก้าลูกนี้ห่างกันอยู่ประมาณ1 คืบ
ครับอยู่ไสกาแฟบ่9 โมงเด้อบ่เกินโอเคโอเค
อาจารย์น้อยเพิ่นว่ามีข่าวขายบ่ แม่น
ไอ้ได้ล่ะไอ้บอม
โอเคไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีมราศีก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม ทีมขนมหวานก็ไม่รีรอส่งปาทอนขึ้นไปตีปัง โดนนะครับผมไปช็อตตัวเองยังเสียแต้มให้กับทีมราศีอยู่นะครับผม ความ ทีมขนมหวานก็จะส่งพี่โจ้ขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งลูก หลุดไปนะครับผม โอ้ฉีกออกข้างนะครับผม <laughs> ทีมขนมหวาน ก็คงต้องขึ้นอย่างเดียวแล้วครับผมทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนนะครับผม ทีมราศีก็จะส่งน้องหนึ่งขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่ง ติดเพื่อรับสอง ตั้งโอ้ยผิดมีที่ไหนครับผิดมีที่ไหน ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับผมรับไปหนึ่งแต้ม ทีมขนมหวานลูกหมดมือแล้วนะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลือลูก3หรือ4ไม่แน่ใจนะครับผม ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่2ไม่รู้ว่าได้หรือยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับ2แต้มครับก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก ทีมราศีก็จะทำการตีเพื่อรับ3ติดเพื่อรับ4ปังผิดไปนะครับผม ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูกนะครับผม ตีเพื่อรับซ้ำตลอด โอ้ยผิดไป2ลูก เสีย1แต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น3-4โอกาสเสียหลายเลยเหมือนกันเนาะปาเนาะ
ขอลูกบ้านมันเลยไม่เป็น
ทีมราศีได้แต้มนะครับผมก็จะส่ง น้องจุ้ยขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก ถือว่าคุมโซนได้สวยนะครับลูกนี้ คุมอยู่หน้าแก่น
ไม่แถวกรุงเทพเขาไม่ค่อยเขาแบ่งกันเลยสี่ทีม แปลก ครับ แต่ว่าเขาก็ดีนะอย่างทีมเขาแข็งๆทีมผู้พันวีทีมอะไรเนี่ยเขาก็เอานะเขาก็ไม่คัดค้านเขาแบ่งรับ ผู้พันวีเขา มือหนึ่งนะ
ทีมขนมหวานไม่รู้ขึ้นไปเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
แบ่งไว้ บอยก็บริ
จอดใกล้ขึ้นนะเด้
ทีมขนมหวานขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ทีมราศีก็ตีผิด ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก โอ้ยผิดไปนะครับผม2ลูก งานนี้ ราศีทำท่าจะลำบากแล้วนะครับผม ก็ต้องขึ้นไปแท็กตัวเองให้ได้ หรือว่าไปพิงคู่ต่อสู้ เปลี่ยนไหมครับ ดูเหมือนเปลี่ยนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ไม่ถ่ายหรอกเว้ย ไม่เอาหรอกเกลียดมัน ไม่ต้องถ่าย
โอ้ย ลูกสุดท้ายไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนครับผม
ขอจะถ่ายด้วยกันสองคนนี่นะ โอ้ยมือนี่ขาดทุนยับเยินเลยมือนี่ ขาดทุนยับเยินมือนี่ ขาดทุนบ่เหลือหรอเลยมือนี่ขาดเรียกเล็กเลย
ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียแต้มให้กับทีมขนมหวานอยู่นะครับผม
มันเรื่องของการต่อสู้ธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมาก
น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับผม
นักกีฬา
ทีมขนมหวานก็ยังไม่ตีนะครับผม
แกนไม่ยืนในไกลทุ่งเนี่ยแกน เขียวมา
ก็จะส่งพี่โจ้ขนมหวาน ขึ้นไปสู้อีกหนึ่งลูก โอ้ไม่ นึกว่าจะขึ้นนะครับผม ตีนะครับผมตีลายนะครับผม โดนด้วยนะรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ฝ่ายตรงข้ามหมดมือแล้วนะครับผม
ไม่ได้เหรียญทอง
แต่ทีมขนมหวานยังเหลือลูกในมืออีก3ลูก
ถ้าผู้พันไปนี่
ยังได้อยู่ในสนามอีกหนึ่งแต้มก็จะขึ้นไปเก็บแต้มที่สอง
แล้วเว้ยเขาบอกมันไม่ให้สนใจเว้ย
สองได้ไหมครับ
แล้วเขียวตีได้5,000แล้วเขียว ยิบเสียกูเปียกกันเลยตะเขียว5,000เดี๋ยวไปเราไปใหม่ถ้าได้ไปนู่นน่ะ
แต้มที่สองไม่น่าจะพลาด
ใหม่
2หรือ3ไม่รู้นะครับผม
ถ้าอาวุโสนี่ผู้พันไปด้วย
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ครับ ส่งชูมือด้วยนะครับ
เดี๋ยวร้านนั้นน่ะอยาก
ทีมขนมหวานได้แต้มนะครับผมไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับผม ปลาท่อนเท่าไหร่ ได้แต้มกัน โอ้ ทีมขนมหวานได้4แต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น8-3กินข้ามละสี่ละสี่สองข้ามมาได้ทีมขนมหวาน ทีมขนมหวานได้แต้มนะครับผมก็จะส่งพี่โจ้ขึ้นมาคุมโซน โอ้ยแทบจุแกนเลยนะครับ
ตั้งใจเลยคนเดียว ใช่ไหม ถ้าได้1,000เลย
ทีมราศีก็คงต้องตีแล้วครับผม ตีติดรับหนึ่งตีผิดเสียแต้ม ลางนี้ มีโอกาสเป้าบินด้วยนะครับผม โอ้ย ไม่บินนะครับผม ราศีพลาดไม่ได้นะลางนี้มีโอกาสจบ ต้องคุมไว้ให้ดี ยิงให้ได้ ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูกนะครับผม ตั้งผิดไปนะครับผม โอ้ย พลาดไปทั้ง3ลูกเลยนะครับผม งานนี้มีโอกาสจบ พลาดเบิดเนาะ
เปิดบ่ขึ้นเลย
ก็มีแต่พิงอย่างเดียวเพื่อจะเอาตัวรอด ถ้าพิงได้ ก็ต้องรอด นี่แหละที่ต้องการ
บ่แล้วบ่ได้ต้องการนี่
<laughs> บ่เป็นจังได
ลูกเขาติดแกงเขาที่ลูกของแกนโนเขาขึ้น
บ่ก็ยังเฮายังเหลืออยู่เด้ เขาก็สิเข้ามากองกันไว้โอ้เนาะ โอ้ ระเบิดเลยเห็นบ่คันมากองกันไว้ ขณะเขาก็มาเพื่อไปข้างหน้าอีแต้มหนึ่งเอามาไว้ตั้งทีแต้มหนึ่ง บ่ได้บ่ เอามาไว้ตั้งทีแต้มหนึ่งเพื่อแกนแลน ไอ้เขาตีอยู่แล้ว
เจ้ย
พี่เอามาไว้พี่ขึ้นมาไว้พี่
ไม่ถึงมาเทิงเลยทั้งสอง
เพื่อแกนแลน <laughs> มีการวางแผน โอ้ย
ค่อยโพดค่อยโพด
เอาก็ถือว่าดีหรอกขึ้นมาอีก
ถึงหัวสนามเลย
มึงอย่าบังนี่นะ <laughs> เอา
แกนไว้ก่อน
ก็ถือว่าดีดอกแบบนี้
ยิ่งเล่นยิ่งเลยนะเฟียส
ทีมราษีลูกหมดมือแล้วนะครับผม ยังเสียแต้มให้กับทีมขนมหวานอยู่หนึ่งแต้ม ทีมขนมหวานก็คงต้องตีเปิดหน้านะครับผม ถูกลูกตัวเองก็ได้ เป้าบินก็เกมนะครับผม เอ้ย คัดเพียวนะครับ คัดเพียว โอ้โห ข้ามก็ได้ เป้าบินกับเกม ทีมขนมหวานนะครับผมได้อยู่สนามหนึ่งแต้ม เข้ามาอีกสองแต้มก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม อ้าว ได้แล้วครับ หาอีกแต้มเดียวนะครับ เพื่อจะเป็นฝ่ายชนะ ทีมขนมหวานจะปิดเกมได้ไหมครับ หรือว่าจะปล่อยเสือเข้าป่า ยังเหลืออะไรอยู่สองนะครับผม ขออีกแต้มเดียวนะครับผม ถ้าทำไม่ได้
ถึงกับเสียหลายเสียบ่หลายหรอกครับ มาโลด นี่ก็บ่ถึงตัว ลูกล่างก็บังอยู่
จบนะครับผม ทีมขนมหวานเป็นฝ่ายชนะนะครับผม 11 ต่อ 3 คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ